พี่น้องชาวพิจิตรที่คิดถึงครับ วันนี้ทีมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยมาพบพี่น้องที่นี่ ถือว่าเป็นนาทีประวัติศาสตร์ แพทองธารมา พานทองแท้มา เศรษฐาทวีสินมา ทันทีที่เห็นคุณเศรษฐามายืนบนเวที ก็เท่ากับเป็นการประกาศแล้วว่าเที่ยวนี้เพื่อไทยมาแผนสูงครับ192 เซน แผนไม่สูงก็ให้มันรู้ไปสิวะ พี่น้องที่เคารพ และคนที่นำทัพพรรคเพื่อไทยมา คือผู้นำฝ่ายค้านดาวสภานายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ที่ผมต้องประกาศ ว่าเรามาเป็นทีมเพราะเพื่อไทย เราทำงานเป็นทีม เรามีหัวหน้าพรรคเรามีหัวหน้าครอบครัวเรามีประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเรามีทีมเศรษฐกิจ เรามีสสเรามีอดีตรัฐมนตรีเรามีนักการเมืองคุณภาพมากมายในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีใครมีแต่ประยุทธ์กับเฝือกหนึ่งอันที่แขนขวา พี่น้องครับ ไปดูสิ ถามประยุทธ์ว่าพรรคคุณน่ะใครเป็นแคนดิเดตนายกประยุทธ์ ใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจประยุทธ์ ใครเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงประยุทธ์ ใครจะเป็นว่าที่นายกอีกก็ประยุทธ์อีก แต่ของเพื่อไทยมาเป็นแผง วางคนให้ตรงงานเอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ให้ตรงกับการแก้ปัญหา เป็นการรวมตัวกันของคนคุณภาพทั้งทางการเมือง จากกลไกราชการ จากภาคธุรกิจภาคเอกชนมีครบ นี่ไม่ได้พากันมาหมดพรรคเอาแค่บนเวทีนี่ผมจะชี้ให้ดูว่ามีทุกอย่างอยู่ในนี้ในพรรคเพื่อไทย ต้องการนักการเมืองมีประสบการณ์ทำงานระดับดาวสภาก็ชลน่านศรีแก้วไง ต้องการครูบาอาจารย์ ที่ทำงานมานานดูแลลูกศิษย์ดูแลเยาวชนอนาคตของชาติอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นระดับอธิการบดีก็ชูศักดิ์สิรินินไง บอกว่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยอยากมีข้าราชการระดับสูงที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานภาครัฐจะได้ช่วยกันดูแลเรื่องระบบระเบียบเรื่องกฎหมายอดีตปลัดมหาดไทยเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ไงเรา นี่มีครบ ถามว่า พรรคเพื่อไทยมาจากไทยรักไทย ไทยรักไทยตั้งโดยนายกทักษิณ ทักษิณชินวัตรคือนักการเมืองคือนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานเด่นชัดที่สุดในประวัติศาสตร์ มีประชาชนให้การสนับสนุนมากที่สุดจากอดีตจนปัจจุบันคิดถึงทักษิณอยากได้ทักษิณก็มาทั้งพานทองแท้แพทองธารแล้วไง วันนี้ปัญหาของประเทศเรื่องเศรษฐกิจมันวิกฤตที่สุด สำคัญอันดับหนึ่งคือต้องแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องต้องการนักบริหารที่เชี่ยวชาญในเรื่องธุรกิจเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจก็พินิจเศรษฐาทวีสินไง หรือถ้าพี่น้องต้องการแบบโลดโผนอยากได้พวกที่ติดคุกติดตารางมาแล้วณัฐวุฒิกับสุธรรมแสงประทุมไง มีหมด ไม่มีที่ไหนไม่มีพรรคไหนพร้อมเท่านี้ ไม่มีทีมไหนพร้อมเท่าเพื่อไทย เหลือแต่ว่าคนไทยพร้อมหรือยัง คนพิจิตรพร้อมหรือยัง จะเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน เท่านี้ก็แลนสไลด์ พี่น้องที่เคารพครับ พรรคเพื่อไทยเราเดินหน้าด้วยนโยบาย หลายหลายเรื่องเขาประกาศกันไปแล้วบนเวที ค่าแรงขั้นต่ำวันละ600เงินเดือนปริญญาตรีลูกหลานจบมา 25,000 ภายในปี 70 เรื่องที่ดินทำกินและอีกหลายหลายเรื่องที่พี่น้องได้รับทราบกัน ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า วันที่ 17 มีนาคมนี้ อย่าไปไหน อนุญาตให้ลุ้นหวยได้แค่วันที่ 16 ส่วนวันที่ 17 ติดตามข่าวดีๆพรรคเพื่อไทยจะเปิดเวทีใหญ่ประกาศนโยบายสำคัญชุดใหญ่ๆ นโยบายที่ประชาชนจะชัยโยและประยุทธ์จะอกแตกตาย นโยบายที่ประชาชนจะได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็ส่งประยุทธ์กับพวกกลับบ้านไป วันที่ 17 นี่แหละครับ ชุดใหญ่ประกาศแน่ ส่วนว่าที่นายก หรือแคนดิเดตนายก จะประกาศเมื่อไหร่ อันนี้นะผมไม่ทราบ ต้องรอหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเขาเรียกประชุมกรรมการบริหารแล้วเขาก็แถลงออกมา แต่เห็นสื่อมวลชนเขาว่า เห็นนักข่าวเขาว่า พรรคเพื่อไทยจะส่งครบ3คนแล้วเขาว่ากันว่าบนนี้น่าจะมีอย่างน้อย2คน พี่น้องครับ วันนี้ ซีกรัฐบาลปัจจุบัน เขาเดินทุกวัน พยายามเหลือเกินที่จะรักษาอำนาจ พยายามเหลือเกินที่จะอยู่ต่อ บอกว่าถึงเพื่อไทยจะแลนสไลด์ เขาก็มีสว250คน ที่คอยจะยกมือ ให้ประยุทธ์ได้ไปต่อ ผมไม่เชื่อ ในอำนาจที่มาจากการแต่งตั้งผมไม่ยอมรับและไม่เคยให้เกียรติอำนาจที่มาจากการรัฐประหารผมเคารพและเชื่อมั่นอำนาจที่มาจากประชาชนเท่านั้น ประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าคุณตั้งสวมา250คนไทยก็จะเลือกเพื่อไทยไป310ชนะกันให้เด็ดขาด ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป แล้วไม่ต้องถามกันต่อนะครับ ว่าถ้าแลนสไลด์เพื่อไทยจะไปจับมือ ยกเก้าอี้ให้พลเอกประวิตรไหม พี่น้องเพื่อไทยหาเสียงแลนสไลด์ถ้าประชาชนเลือกเพื่อไทยเกินครึ่งเพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลเพื่อไทยต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาประชาชน พลเอกประวิตรไม่ต้องห่วงแกแล้วครับ ถ้าผิดหวังจริงๆเดี๋ยวผมดูแลเองผมจะพาเดินให้คนหอมแก้มทั้งวันแค่นี้แกก็สบายใจละ หลังๆเดินยิ้มทั้งวันนะครับ ผมดูแวบๆนึกว่าอยู่พรรคภูมิใจไทย เห็นเดินยิ้มไปเรื่อยชาวบ้านหอมแก้ม แต่พี่น้องที่เคารพ สองคนสองพรรคนั้นน่ะ ระหว่างประยุทธ์กับประวิตร เขาไม่ได้แตกกันจริงนะครับ พี่น้องอย่าได้ไปเข้าใจ ว่าเขาแตกกันแล้ว ว่ามีดีลลับอะไรกับพรรคเพื่อไทย ดีลลับถ้าจะมี ในกลุ่มพวกเขากันเอง ถ้าเพื่อไทยได้ไม่ถึงครึ่ง จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้พวกเขาจะจับมือกันแล้วเอาเสียงสวบวกกับเสียงพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันยกมือโหวตให้ประยุทธ์หรือถ้าประวิตรได้มากกว่าประยุทธ์ก็จะให้ประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ก็จะไม่ประยุทธ์ก็ประวิตรไม่ประวิตรก็ประยุทธ์ไม่ประยุทธ์ก็ประวิตรจะอยู่กันแบบนี้ บางคนเคลิ้มไปแล้วเคลิ้มไปแล้ว ว่าเฮ้ยเขาทะเลาะกันจริงๆเขาไม่ยอมกันเลยอย่าไปเคลิ้ม ผมทีแรกก็เกือบนะครับแต่ว่าผมตั้งสติทัน เหมือนเขาทะเลาะกันจริงๆเหมือนกันไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับ ประยุทธ์จะไปไหนประวิตรดักหน้าตลอด ประยุทธ์จะชวนใครประวิตรไปชวนตัดหน้าตลอดล่าสุดนี่โหดมาก ประยุทธ์เจ็บมือนักข่าวไปถามประวิตรประวิตรบอกว่ากูก็เจ็บตีนคือไม่มีใครยอมใคร ผมเห็นเขาเล่นกันแบบนั้นผมเจ็บหัวเหมือนกันนะครับเจ็บหัวครับ คือถ้าเด็กๆทำกันน่ารักแหละครับ แต่ผู้ใหญ่รุ่นนั้นทำมาเป็นยังไงท่านคิดดูกันเอาเอง ประเทศไทยยามนี้ใน8 ปีที่ผ่านมาพี่น้องครับมาที่พิจิตรและผมก็นึกถึงตำนานพื้นบ้านอันอมตะของชาวที่นี่ ผมจะเปรียบเทียบให้ท่านฟัง สถานการณ์ของประเทศ มันเหมือนเหตุตำนานที่คนพิจิตรและคนไทยรู้จักกันดีนั่นแหละครับ เมื่อหลายร้อยและเป็นพันปีก่อน น่านน้ำเมืองพิจิตร มีจระเข้ยักษ์อยู่ตัวหนึ่ง ชื่อไอชาละวัน มันคาบนางตะเภาทองจมดิ่งลงไปในถ้ำทองของจระเข้ ที่ประเทศไทยในทำเนียบรัฐบาล8 ปีมาแล้วมีตัวเหมือนกันคล้ายไอชาละวันแต่ตัวเล็กกว่า ชาวบ้านเรียกอาเฮียอาเฮียอาเฮีย นี่ผมไม่ได้ว่าท่านพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ไอชาละวันในตำนานเป็นจระเข้ยักษ์ ท่านเป็นคนท่านจะตัวใหญ่กว่าชาละวันได้ยังไง แล้วท่านเป็นคนใหญ่คนโต ท่านสั่งรถถังสั่งเรือดำน้ำได้ คนจะไปเรียกท่านเหมือนเพื่อนเล่นแล้วครับไปไหนคนก็เรียกอาเฮียอาเฮียอาเฮียก็เป็นปกติ เหตุที่มันเกิดก็คือ ไอ้จระเข้ยักษ์ชาละวัน มันคาบนางตะเภาทอง ดำดิ่งลงไปยังก้นคลอง ไอ้ตัวที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล ที่คล้ายๆชาละวันแต่เล็กกว่าผมให้ชื่อมันว่าไอ้สาละวัน มันคล้ายกันครับ แยกกันไม่ออก พี่น้องครับไอ้ชาละวันคาบตะเภาทองจมน้ำไอ้สาละวันคาบประเทศไทยเตี้ยลงเตี้ยลงมาแล้ว8 ปี แล้วเราจะอยู่ต่อกับไอ้สารวันเตี้ยลงนี่อีกแล้วครับ ในคราวไอ้ชาละวัน ได้มีปรากฏ หมอจระเข้รูปงาม นามว่าไกรทอง บุกป่าฝ่าน้ำลงถ้ำไปสู้ไก่ชาละวัน ไอ้ชาละวันมันหนังเหนียวมีเขี้ยวเพชร ไกรทองต้องไปหาอาจารย์ขอหอกสัตตะโลหะ ถึงจะทิ่มก้านคอไอ้ชาละวันและฆ่าไอ้ชาละวันตายได้ ในยุคปัจจุบันการเลือกตั้งที่จะมาถึงก็ปรากฏพรรคการเมืองรูปงามไม่ได้ชื่อไกรทองแต่ชื่อเพื่อไทย อาสาพี่น้องจัดการไอ้สารวันนี่แหละ พี่น้องที่เคารพ ไอ้ชาละวันมีเขี้ยวเพชรคงกระพัน ไอ้สารวันเนี่ยมันก็นึกว่ามันมีเขี้ยวเพชรฆ่าไม่ตายมีสว250คนของมัน ไกรทองปราบไอ้ชาละวันด้วยหอกสัตตโลหะ แต่เพื่อไทยจะปราบไอ้สารวันด้วยปากกาประชาชน ไอ้ไกรทองฆ่าชาละวันโดยการเอาหอกสัตตโลหะทิ่มลงการคอเพื่อไทยจะฆ่าไอ้สารวันโดยประชาชนทิ่มปากกาในบัตรเลือกตั้งแล้วกาเพื่อไทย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 ทั้งสองใบ สู้คราวนี้ ไม่ได้เพื่อช่วยนางตะเภาทองหรอกครับ สู้คราวนี้เพื่อช่วยตัวเอง ช่วยลูกหลานเรา ช่วยบ้านเมืองเรา ถ้าไปกับเขาแล้วชีวิตมันดีมันดีมาตั้ง8 ปีแล้ว แต่นี่เขาจะพาไปต่อ แล้วถามก็ไม่รู้ว่าจะพาไปไหน ไม่เคยพูดว่านโยบายคืออะไร ขนาดเดินไปหาประชาชนในฐานะนายก ยังไม่กล้าพูดตรงๆเลยว่ามาหาเสียง ไปประกาศขึ้นเงินเดือนอบต.ก็สำหรับอบต.ทั้งหลายนะ รัฐบาลก็จะขึ้นเงินเดือนให้นะใช่ไหม นายกก็ขึ้นรองนายกก็ขึ้นสมาชิกก็ขึ้นนะ แต่ไม่ได้มาหาเสียงนะไม่ได้มาหาเสียง พี่น้อง แมนแมนหน่อยนี่ครับคุณประยุทธ์ ลูกผู้ชายหน่อย หาเสียงก็บอกสิ ว่าใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีไปหาเสียง ใช้ทรัพยากรรัฐไปหาเสียง พรรคเพื่อไทยไม่เคยเห็นต้องปิดบัง พี่น้องที่เคารพครับรู้แล้วช่วยกระจายข่าวไปด้วยที่มานี่มาหาเสียงแท้ๆเลยครับ เพราะเรายืนมาได้ รอดปลอดภัยจากการถูกกระทำมาได้ เพราะเรามีสิ่งเดียวนะครับคือเสียงประชาชน ขอบคุณหลายคนที่ห่วงใยเมื่อกี้กว่าจะขึ้นเวทีก็มากระแสะบอกว่าณัฐวุฒิระวังนะเห็นว่ามันไปยื่นยุบพรรคยุบพรรค พี่น้อง อย่าไปกังวล พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรผิด บางคนไปยื่นยุบพรรคหาว่านายณัฐวุฒิไม่มีคุณสมบัติมาปราศัยให้พรรคเพื่อไทยจะยุบพรรคให้ได้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันผมไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแค่เขาเอาไปขังคุกแล้วไม่ให้สมัครสสเฉยๆ ยังมีสิทธิ์ทางการเมืองอื่นทุกประการไปเลือกตั้งได้ ไปกาลงคะแนน ให้พรรคเพื่อไทยได้ แล้วถามว่าถ้าสมัครไม่ได้แล้วขึ้นเวทีมาได้ยังไงนี่เป็นผู้ช่วย มาช่วยเขา ผู้ช่วย ถามว่ามาเป็นผู้ช่วยได้ยังไงหัวหน้าพรรคตั้งมาทำไมตั้งมาช่วย ช่วยเขาทำไมก็ช่วยเขาหาเสียง ทำไมต้องช่วยก็พวกนั้นมันเอาเปรียบผมเลยต้องมาช่วย พี่น้องครับ กติกาเลือกตั้ง ที่สากลโลกเขาทำเขารู้กันเนี่ย คือใครได้ที่หนึ่งต้องเป็นรัฐบาลถูกไหมครับ แต่เลือกตั้งคราวนี้กำลังเป็นการแข่งขันกันระหว่างฝ่ายหนึ่งที่ชนะแน่ๆกับฝ่ายหนึ่งที่แพ้แน่ๆแต่ปัญหาก็คือฝ่ายที่ชนะแน่ๆอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลส่วนฝ่ายที่แพ้แน่ๆกำลังกระเสือกกระสนจะเป็นรัฐบาลมันเลยไม่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ จึงมีความจำเป็น ที่ฝ่ายที่ชนะแน่ๆ ต้องขอร้องประชาชนคนพิจิตรนี่แหละ ชนะแน่ไม่พอ ต้องชนะให้ขาด ในจังหวัดพิจิตรเราไม่รบกวนท่านมากสสเขตเราขอแค่เขต1ถึงเขต3พอ4 5 6เอาไปเลย ใจถึงครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์จะเอาคะแนนคนพิจิตรก็เอาตั้งแต่เขต4เป็นต้นไป เขต1 2 3ขอให้พรรคเพื่อไทย แล้วไม่ต้องแบ่งใจ ไม่ต้องแบ่งใคร เพราะถ้าแบ่งก็เท่ากับกำลังจะเปิดทางให้ประยุทธ์กับพวกกลับเข้ามาใหม่ พี่น้องที่เคารพ ถามหัวใจพี่น้องตรงนี้อีกทีใครตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเลือกตั้งคราวนี้จะเลือกเพื่อไทยขอเสียงหน่อย ดังๆเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน สู้ด้วยกันไหมประชาชน พี่น้องครับ วันที่ 17 พอเขาประกาศนโยบายเสร็จ แล้วยุบสภาได้เบอร์ จะมีทีมงานของพรรคเพื่อไทยทั้งในพื้นที่และส่วนกลาง มาพบกับท่านอีก มาเดินพูดจาปราศัยบอกกล่าวนโยบายกับท่านอีก บางคนบอกว่า แล้วแพทองธารจะมาได้ไหม ผมก็ตอบว่า ผมก็ตอบไม่ได้ เนื่องจากว่าขณะนี้อายุครรภ์7 เดือนครึ่งเศษแล้ว แต่ไม่มีวันหยุด ไม่เคยบอกทีมงานว่าขอพอแค่นี้ ยังตั้งใจจะเดินหน้าไปพบพี่น้องต่อ กำหนดเลือกตั้งถ้า7 พฤษภา อาจจะใกล้เคียงกับกำหนดคลอด แต่ถ้าเลือกตั้ง14 พฤษภาอาจจะเห็นคุณแม่ลูกอ่อนแพทองธารขึ้นเวทีพบพี่น้องอีกครั้งในโค้งสุดท้าย สมัยผมเด็กๆมีแต่หนังญี่ปุ่นเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อน มาคราวนี้เพื่อประชาชนอาจจะได้พบกับแพทองธารแม่ลูกอ่อนครับ ผมตกใจเมื่อกี้ฟังคุณเศรษฐาพูด บอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยครับปี2 ปีหลังเนี่ย อัตราการเกิดของเด็กไทยมันน้อยกว่าอัตราคนแก่ตายแล้วนะครับ เพราะคนหนุ่มคนสาวเขาเห็นสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีเขาไม่อยากมีลูก ส่วนที่เขาไปอยู่เมืองนอกได้เขาก็ย้ายถิ่นฐานพลเอกประยุทธ์คุณไม่ได้สำนึกเลย นี่มึงอยู่จนเด็กไม่อยากเกิดแล้วไม่รู้บ้าง แล้วก็ยังอยากอยู่ ดังนั้นพี่น้องไม่ต้องให้อยู่ไม่ต้องให้ไปต่อเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน ใครเลือกเพื่อไทยขอเสียงดังๆอีกที แลนสไลด์ขอบคุณครับ